สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับพรอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้พรก็จะมาชงนะคะวิธีการทานยาดีบูนของเราให้ดูนะคะดีบูนตัวนี้นะคะเป็นสารเป็นวิตามินเป็นเซลล์วิตามินสกัดจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีผลข้างเคียงนะคะวันนี้เรามาดูนะคะว่าชงทานเป็นแบบไหนบ้างนะคะ อ่าในหนึ่งกล่องจะมีห้าซองนะคะเป็นซองแบบนี้นะคะเดี๋ยวพรจะชงให้ดูนะคะก็สำหรับน้ำนะคะจะเป็นน้ำดื่มน้ำดื่มครึ่งแก้วนะคะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องครึ่งแก้วนะคะเป็นแบบนี้นะ อ่าเรามาฉีกซองกันเลยนะคะ ดูนะคะว่าข้างในจะเป็นแบบไหนนะคะเป็นผงสีขาวนะคะอ่าเทลงไปเลยขาวออกเหลืองๆนะคะอืมคลุ้งนิดนึงนะคะคลุ้งนิดนึง อ่า เนี่ยน้ำครึ่งแก้วนะคะตัวนี้ก็จะออกเป็นน้ำสีเหลืองๆนะคะทานง่ายไม่มีกลิ่นไม่คาวไม่ขมไม่เฟื่อนนะคะทานง่ายแน่นอนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการทานทานน้ำยาน้ำนะคะชนิดน้ำนะคะรับรองว่าทานง่ายแน่นอนนะคะ อ่า อ่าตอนนี้นะคะก็ได้แล้วนะคะอ่าเป็นซองแบบนี้นะคะพรเทใส่กับน้ำครึ่งแก้วนะคะตรงนี้ทานหลังอาหารเช้าวันละหนึ่งซองนะคะเดี๋ยวจะมาคนนะคะเราต้องคนให้ตัวยาละลายก่อนนะคะก่อนที่จะทาน มันมีคลุ้งขึ้นมานิดนึงนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึง อ่าคนคนคนนะคะเราจะมาชิมกันนะคะว่ามีรสชาติแบบไหนนะคะ สำหรับพรไม่ได้มีปัญหาอาการปวดข้อปวดเข่านะคะแต่ว่าพรทานนะคะทานเพื่อป้องกันย่อมดีกว่าเพื่อรักษานะคะ ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะมาเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราทานง่ายแน่นอนนะคะไม่ขมไม่เฟื่อนไม่คราวนะคะเดี๋ยวพรจะมาทานให้ดูนะคะ อร่อยนะคะทานง่ายคล้ายๆน้ำเกลือแร่นะ <laughs> น้ำเกลือแร่นะคะ รวดเดียวหมดซองเลยนะคะ ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะรักษาอาการปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะเส้นเอ็นที่ตึงๆเนี่ยสามารถคลายออกให้เห็นได้ชัดเจนนะคะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะโทรเข้ามาหาพรได้เลยนะคะศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่งนะคะพรรับสายเองตอบแชทเองทุกอย่างนะคะคุยกับพรโดยตรงเลยค่ะแล้วก็สินค้าตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนนะคะเบิกตรงจากสำนักงานใหญ่อยู่ที่มีนบุรีนะคะสินค้าสินค้ามีอย.นะคะผ่านการตรวจสอบแล้วก็ควบคุมของอย.นะคะไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่าคุณภาพนะคะมีอย.นะคะลูกค้า อ่ามีบาร์โค้ดวันเดือนปีการผลิตนะคะเรียบร้อยนะคะมี คิว อาร์ code นะคะอันนี้ คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะจะระบุว่าพนักงานนะคะชื่ออะไรนะคะรหัสพนักพนักงานธุรกิจอะไรนะคะจะจะบ่งบอกอยู่ที่ตรงนี้นะคะ วันเดือนปีการผลิตนะคะดีบูนหรือว่าดีบูเน่คืออันเดียวกันนะคะบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพรพูดว่าดีบูนดีบูนแต่ข้างหน้าเขียนว่าดีบูเน่นะคะเขาคืออันเดียวกันนะคะไม่ว่าจะดีบูนหรือว่าดีบูเน่คืออันเดียวกันนะคะตัวนี้เป็นเซลล์วิตามินสกัดจากสมุนไพรไม่มีผลข้างเคียงนะคะทานแล้วเห็นผลได้ชัดเจนแล้วก็สามารถจบการรักษาได้นะคะลูกค้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ดีบูนโทรเข้าหาพรได้เลยนะคะสามกล่องมีโปรโมชั่นด้วยนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะวิวของเราสวยมากนะคะอยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะอันนี้กลางทุ่งนานะคะป่าข้าวเขียวขจีเลยนะคะข้าวกำลังออกรวงอย่างสวยนะคะด้านหลังก็จะเป็นวิวของวัดนะคะวัดนี้คือวัดพรงอากาศแล้วก็พระพิฆเนศที่อยู่ด้วยกันนะคะสถานนี้คือฉะเชิงเทรานะคะสวยมากบรรยากาศดีนะคะวันนี้อากาศดีมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะพรจะขอตัวไปก่อนนะคะวันหลังเดี๋ยวพรจะพามาเที่ยววัดแล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะของแท้แน่นอนเบิกจากสำนักงานใหญ่ใครสนใจโทรเข้าหาพรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา